Of CEO นะครับ Wash World นะครับ แล้วก็ Molly Lab นะครับ วันนี้เราพามาดูstock room ของเรานะครับ เรามีตู้กดน้ำยานะครับ ซักผ้าปรับผ้านุ่มแบบหยอดเหรียญนะครับ สามารถกดแบบ refill ได้นะ ตู้เหล่านี้นะครับ เป็นตู้ที่ต้องบอกว่าพร้อมส่งนะครับผมนะ แล้วก็เรามีสต็อกน้ำยาซักผ้าปรับผ้านุ่มนะครับ ที่เยอะมากๆนะครับ นี่นะครับเป็นส่วนหนึ่งของสต็อกของเรานะครับ ใครสนใจนะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ Wash World ของเรานะครับ แน่นอนครับวันนี้ครับเราบอกเลยครับว่าคุณภาพมาตรฐานแบบนี้นะครับ หาได้ที่ Wash World นะครับ แล้วใครที่มีปัญหาเรื่องการอบผ้าไม่หอมนะครับ วันนี้ Wash World เนี่ยเป็นแบรนด์ที่มีคำตอบให้นะครับ สามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ โดยการที่เราเพิ่มเทคโนโลยีแคปซูลเข้าไปนะครับ ที่ทำให้น้ำยาของคุณเนี่ย สามารถอบผ้าแล้วหอมนะครับ ทนกับความร้อนสูงนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับเรามีสต็อกที่พร้อมส่งให้กับทุกคนนะครับ เรามีรถจัดส่งให้นะครับ ทุกวันจันทร์และวันศุกร์นะครับ ใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับผม